โอ้เรื่องปลดเดวิดมอยส์นะครับตั้งแต่รู้ข่าว เมื่อคืนก่อนนะครับโอ้โห ก็ผมก็คิดว่าทำไม โลกนี้สังคมเราทุกวันนี้มันถึงได้โหดร้ายนะครับมีการคนล้มแล้วก็ข้ามหรือว่าบางทีก็เหยียบซ้ำนะครับคือจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะได้รับโอกาสนะครับในการสร้างผลงานในการแก้ตัวนะครับคือแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย8 เดือน มันไม่พอหรอกครับคือจริงๆแล้วเดวิดมอยส์เนี่ยก็ผลงานของเขาเนี่ยมันต้องดูยาวๆครับเหมือนต้องอยู่เอเวอร์ตันเนี่ย10 ปีนะครับ11 ปีคือมันต้องดูระดับนั้นนะครับผลงานมันถึงจะจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันเพราะนั้นเนี่ยการปลดเดวิดมอยส์เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมมองว่า มันสะท้อนถึงความโหดร้ายของโลกเราทุกวันนี้นะครับมันไม่มีการให้อภัยไม่มีการ ให้โอกาส ใครใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่แหละ ผมคิดว่า มันก็ น่าเสียดายนะครับกับคนที่ สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคน หลายพันล้านทั่วโลกนะครับผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาไม่ยอมมองภาพกว้างๆนะครับเขา จริงๆก็ คนดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าไป ไม่ควรฮะไม่ควร